กราบสวัสดีครับผมสวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับนะ มื้อนี้มาพอกันอีกแล้วครับอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับหรือว่าคูโบต้าเอเชียนะครับ สำหรับผู้ใดที่อยากได้รถรุ่นใดก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สามครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สามครับบรรยากาศยามมื้อเช้าของวันมื้อวันหยังอะวันศุกร์นะครับผม วันศุกร์ กรกฎาคมนะครับสองห้าหกเจ็ด ช่วงนี้นะครับพี่น้องเข้าแล้วให้แล้วหน้าแล้วนะครับ <laughs> กสิเงียบๆจักหน่อยอันนี้ก็ยังเช้าอยู่ครับช่วงเวลาแปดนาฬิกาเนาะ ตอนนี้รถหลายนะครับรถแบบเต็มร้านเลยบ่ว่าสิโอ้มีทุกรุ่นเลยนะครับมีทุกรุ่นเลยครับตอนนี้บ่มีแต่รุ่นเก่านะบ่มีแต่รุ่นเก่าๆตอนนี้รถเต็มร้านเลยนะครับเบิ่งกันรถครับบ่มีหม่องใดหลายกว่าอยู่นี่อีกแล้วนะครับ ตั้งรถเก่ารถใหม่นะครับมีเบิดเลยนะครับผมโปรโมชั่นรถใหม่นี่แห้งดีครับซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าครับฟรีดาวซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าครับสำหรับรุ่น L นะฟรีดาวนะครับสำหรับรุ่นใหญ่กะได้ดาวอยู่เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกคลิปนึงก็แล้วกันแยกคลิปออกไปแต่ว่าคลิปนี้ เดี๋ยวจะพามาเบิงโปรโมชั่นแรงๆนะครับช่วงนี้รถหลายแห้งนะครับ ทางเฮียเพิ่นต้องการขายรถออกครับเพราะว่าสต็อกรถไว้เต็มร้านเลยครับผู้ใดอยากได้ราคาถูกๆนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้คุ้มเป็นคุ้มครับ อ่าส่วนรถตอนนี้นะครับซื้อมอซื้อมอเตอร์ไซค์ได้สองคันเลยนะครับ <laughs> ส่วนรถตอนนี้คุ้มสุดคุ้มครับเกือบแสนนะครับผมบอกเลยว่าผู้ใด ที่เคยเบิ่งคลิปผม จะพามาเบิ่งอีกคลิปนี้ว่ามันลดลงหลายส่ำใดนะครับ มา จากดาวแปดหมื่นเก้าหมื่นนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งกันนะครับมื้อนี้สิดาวเท่าไหร่มาเริ่มกันขั้นแรกเลยครับมาเบิ่งมือสองนะครับรถใหม่ฟรีดาวอยู่แล้วครับ มาเบิ่งมือสองกันเนาะผู้ใดสนใจฟรีดาวซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าสอบถามได้แต่ว่า คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งก่อน มือสองครับ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี มือสองครับขั้นแรกเลยนะครับลำดับสามห้าศูนย์สอง รถปีหกห้าครับรถปีสองห้าหกห้าใส่งานไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ คมใบมีด ยังเต็มนะครับถือว่าสภาพนี่เยี่ยมเลยนะครับ ราคาเงินสด สี่แสนสองหมื่น บาทครับดาวเริ่มต้น ห้าพัน บาท นะดาวเริ่มต้น ห้าพัน บาทลูกค้าบ่ต้องจ่ายหยังเพิ่มครับมีเงิน ห้าพัน เอารถไปเลยครับบ่มีค่าใช้จ่ายหยังเพิ่มเติมนะครับส่งให้ฟรีเก็บสภาพใหม่ปรับสภาพใหม่นะครับตรวจเช็คระบบเครื่องระบบ เกียร์ให้ ระบบต่างๆเปลี่ยนถ่ายให้พร้อมใส่งานครับผมรับประกันเก้าเดือน หรือห้าร้อยชั่วโมงนี่ สีหยังเขาเฮ็ดให้ไหม้เบิดคันอยู่แล้วครับบ่ต้องห่วงนี่เพิ่นเปลี่ยนมาเนี่ยเป็นบางอย่างแล้วนะครับ ผ่อนรายปีมีงวดย่อยหกปีครับรายปีมีงวดย่อยหกปีงวดย่อย สองพัน ครับเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ดเดือนละ สองพัน บาทนะครับ งวดย่อยเนาะแล้วก็งวดใหญ่ครับเดือนที่สิบสองเป็นงวดปี แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ ตรงค่างวดมันก็ซ้ำเก่าแหละครับพี่น้องแต่ว่า เรื่องเงินดาวนะครับเงินดาวจะถูกลงนะครับถูกลงกว่าเก่าถูกลงแบบสุดๆเลยนะครับผมดาว ห้าพัน ครับสภาพนี้ ปกติดาว เก้าหมื่น บาทครับปกติดาว เก้าหมื่น บาทมื้อนี้ให้ดาว ห้าพัน บาทครับพี่น้อง นี่ผู้ใดอยากได้ติดต่อมาเลยครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สามครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สามครับ นี่เอาไปเลย สภาพดีๆจังซี่นะครับสภาพสดใสจังซี่นะคลิปหมู่บ้านผมลงสี่สิบแรงหมู่บ้านไปนี่ ผมลดให้อีกนะครับโทรมามื้อนี้ผมลดให้อีกนะคลิปอ่าสองขั้นนั้นที่ผมลงไปหมู่บ้านนี่นะครับ โทรมามื้อนี้ผมลดเงินดาวให้อีกนะครับอ่า ผมลงเงินดาวไว้เท่าไหร่สามสี่หมื่นบอกมื้อนี้ผมลดให้อีกนะครับโทรมาเลย นี่อันนี้ขั้นแรกนะครับขั้นแรกปีหกห้าครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงดาว ห้าพัน บาทครับงวดย่อย สองพัน งวดใหญ่ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับสภาพดีๆเลยอุปกรณ์มีพานลังให้ครับอยากได้เป็นพานสี่หรือพานห้านะครับเลือกได้พานสี่พานห้าพานหก ครับอยากได้ตัวใดเลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปครับ สามสองสี่สอง สาม อ่ะมาขั้นนี้ครับ สามสองสี่สองครับลำดับสามสองสี่สองบ่แม่นป้ายทะเบียนนะครับเป็นลำดับรถ รถปีหกสี่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ชั่วโมงครับราคานะครับปกตินี่ไปเบิ้งคลิปเก่าๆได้เลยครับราคานี่บ่มีครับ มือนี้รถหายเลย สี่แสน บาทถ้วนนะครับได้ผ่านหลังตัวหนึ่งครับ สี่แสน บาทถ้วนดาวเริ่มต้น ห้าพัน บาทที่กันนะครับดาว ห้าพัน บาทที่กันนะครับ งวดย่อย สองพัน ครับงวดใหญ่ เนาะเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ดเดือนละ สองพัน บาทเดือนที่สิบสองจ่าย งวดใหญ่อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน สามร้อยแปดสิบสาม บาทครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสาม บาทครับผม อันนี้คือ ค่างวดนะครับรายละเอียดค่างวดแล้วก็สภาพนะมาเบิ่งเลยคืออันนี้บ่ทันเฮ็ดหยังนะครับเดี๋ยวจะเก็บให้ใหม่อีกเทื่อนึงนะครับหลังจากที่ลูกค้าทำเรื่องจองแล้วนะครับเดี๋ยวทางร้านจะเก็บแล้วก็ปรับสภาพให้ใหม่นะครับผม อ่าตรงใดบ่ดีก็จะ ซ่อมให้เปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ขั้นที่สองครับ ปีหกสี่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ชั่วโมงครับดาว ห้าพัน บาทคือกัน นะครับเพิ่มค่างวดอีกเอ่อจักหน่อยเนาะเพิ่มค่างวดอีกบ่กี่พัน สองพัน ได้ขั้น ได้คันแรกนะครับผม อ่าตัวนี้ก็ค่างวดลดลงมาจักหน่อยนะครับ อ่ะยับปีขั้นหนึ่งผมมาสิพาไปเบิ้งข้างหลัง <laughs> ไปบ่ได้ครับแคบ เดี๋ยวมาอีกขั้นหนึ่งครับลำดับสามห้าห้าสามห้าศูนย์ศูนย์ครับสามห้าศูนย์ศูนย์รถปีหกสี่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ดชั่วโมงครับสี่แสนบาทถ้วนคือกันนะครับสี่แสนบาทถ้วนเลยนะครับดาวเริ่มต้น ห้าพัน บาทครับงวดย่อย สองพัน คือกันงวดใหญ่อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสาม บาท ราคาเดียวกันเลยนะครับสองคันนี้ ราคาเดียวกันเลยนะครับ ดาว ห้าพัน บาทครับ ดาว ห้าพัน บาท บ่ต้องจ่ายหยังเพิ่มครับผมเอารถไปเลยนะครับ พร้อมทางร้านปรับสภาพมาให้ใหม่ครับคลิปนี้ผมเคยลง เออผมเคยลงไปแล้วนะคันนี้ผมมาผมจำได้ผมเคยลงคลิปไปแล้วบ่ได้ดาวซ้ำนี่นะบ่ได้ดาวซ้ำนี่อันนี้คือโปรมาใหม่ผมก็ลดให้อีกนะครับ อ่าแป๊บไฮดรอลิกบ่ต้องห่วงครับสนิมกินเปลี่ยนให้ อ่านอกนั้นก็ยังดีอยู่ ครับเดี๋ยวเพิ่นเก็บให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเบิ่งให้ใหม่เก็บสีให้ใหม่ ส่งทั่วไทยนะครับจัดส่งทั่วไทยคูโบต้าบันดุงจัดส่งฟรีทั่วไทย นี่ อ่าผมส่งเมื่อวานโอ้ย อาทิตย์อาทิตย์นี้เนาะอาทิตย์นี้ผมส่งมีแต่ไกลๆนะครับ มีทั้งแม่ฮ่องสอนอุบล เอ่ออำนาจเจริญนะครับแล้วก็ เอ่ออยุธยาก็ส่งนะครับโอ้ภาคกลางผมส่งหลายนะ ภาคกลางภาคใต้ก็เคยมีส่งเมื่อวานก็ไปพังงาก็มีนะครับ อ่าไปไปทุกจังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งคันสุดท้ายครับพี่น้องอยากได้ฟรีดาวนะอยากได้ฟรีดาวรถปี สองห้าหกสองครับ สองพันหนึ่งร้อยสิบหก ชั่วโมงครับผมแต่ละคันที่ผมถ่ายคลิปมานี่เกรดนี่มีแต่ สอง เอ นะครับบ่ต่ำกว่า สอง เอ ครับ คันนี้ปีหกสองก็จริง เกรดบ่ต่ำกว่า สอง เอ นี่สภาพดีๆสภาพเครื่องดีๆทั้งนั้นนะครับ ราคาเงินสดครับคันนี้จะถือกว่ามูนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทซื้อสดโทรมาต่อรองกันอีกนะครับซื้อสดโทรมาต่อรองกันได้ครับผม สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับรับรถศูนย์บาทครับบ่ต้องจ่ายหยังเลยนะรอเอารถอย่างเดียวบ่ต้องใส่เงินจักบาทนะครับเอารถไปใส่ก่อนนะครับผ่อนรายปีมีงวดย่อยหกปีครับงวดย่อย สองพัน งวดใหญ่ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทครับผม เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทครับงวดใหญ่ นี่ผู้ใดอยากได้แบบดาวถึกๆผ่อนถึกๆมีคันนี้แหละครับ นี่สภาพเครื่องดีครับบ่มีแกะครับ ข้านนาลูกหมากเดิมเบิดครับบ่มีเปลี่ยนแล้วก็คัด แบบเดิมๆคัดเกียร์ทุกอย่าง ยังเหมือนเดิมครับเดี๋ยวสร้างบัญชีให้นะอันนี้บ่ทันเฮ็ดหยังนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งข้างหลังเนาะอันนี้เอาตามความจริงเลยก็คือเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายมีมีห้อยแกะมาเนาะอาจจะมีห้อยแกะมานะคิดว่าอาจจะมีห้อยแกะมาเนาะเพิ่นอาจจะซ่อมแหละ อ่าจะซ่อมแต่บ่ฮู้ว่าซ่อมอยู่ไสเนาะซ่อมอยู่ศูนย์หรือซ่อมอยู่ข้างนอกก็บ่รู้เพราะว่าถ้ารถอยู่ในประกันคือทางศูนย์เป็นคนซ่อมให้นะครับผม อ่าอาจจะมีซีลรั่วหรือจังใดก็บ่รู้จักเนาะ เดี๋ยวทางสร้างเพิ่นเช็คกันอีกเทื่อนึงครับ เพราะว่าออกไปแล้วทางร้านก็รับประกันอยู่แล้ว ห้าร้อย ชั่วโมงแรกนะครับถ้าระบบข้างในมีปัญหาเองก็เดี๋ยวทางร้านเคลมให้เองนะครับ อ่าปลายสองห้าหกเจ็ดเลย <laughs> ครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ครับมาปรับสภาพให้ใหม่เบิดเลยนะทอยังสีบ่งามเปลี่ยนให้ใหม่ใส่คืนท่อเดิมให้งามๆเลยครับ อ่าคมใบมีดคันนี้นะครับใส่มาหลายปีแล้วก็ยังซ้ำเก่าอยู่นะครับ นี่ โปรโมชั่น แรงสุดๆครับ ลดให้แบบ ถึกๆเลยนะครับช่วงนี้นะแล้วก็สองคันนี้ไม่ใหม่ที่สุดในร้านนะครับสองคันนี้ใหม่ที่สุดในร้านผมจะลดเงินดาวให้อีกนะผู้ใดที่เคยเบิ่งผมลงไว้สามหมื่นเนาะ สามหมื่น สี่หมื่นห้าเนาะผมลดให้อีกเลยมือนี้นะครับอาจจะดาวแค่ สองหมื่น นะครับ ติดต่อมาเลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ครับอยากได้สภาพใดมีเบิร์ดครับตอนนี้แล้วก็ราคาถูกอยากได้เงินดาวเท่าใดฟรีดาวอยากได้ดาวซ้ำนั้นซ้ำนี้ติดต่อมาเลยครับผม มีให้เบิร์ดครับอ่าแต่ถ้า อยากได้รถใหม่กับโปรโมชั่นดีให้กันนะครับเด้อรถใหม่สี่สิบ ห้าสิบ สามสิบสองฟรีดาวซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าพร้อมครับสำหรับรถใหม่นะ อ่าแต่ว่ามือสองก็จะเป็นรายละเอียดอยู่ประมาณนี้ตามที่ผม จะพาเบิงไปนะครับเนาะผู้ใดสนใจ ติดต่อมาด่วนๆนะครับเด้อช่วงนี้เป็นหยังคือเป็นตาซื้อคือส่วนลดหลายนะครับเข้าไปซื้ออ่าช่วงที่แบบจะลงงานเนาะ รถก็คือมันขายได้อะขายออกขายออกเรื่อยๆนะครับรถน้อยโปรโมชั่นหน่อยครับรถหลายโปรโมชั่นหลายนะครับสำหรับมือสองนะช่วงนี้คุ้มสุดๆครับ ซื้อช่วงนั้นลดได้สามหมื่นซื้อช่วงนี้ลดได้แปดหมื่นนะครับคุ้มกว่ากันตั้งหลายหมื่นเงิน สี่ห้าหมื่นโอ้ ว่าจะนี่เนาะแบบว่าต่อปีกว่าเขาจะหามาได้นะครับได้ ส่วนลด อ่าแบบ หลายกว่าเก่าตั้งหลายหมื่นนะครับผมได้แบบฟรีๆได้มาแบบฟรีๆซื้อนะครับสี่ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นจังซี่ได้มาตั้งเจ็ดแปดหมื่นจังซี่นะครับช่วงนี้โอ้โห ส่วนลดชุดสุดคุ้มเลยครับหาสิบแรงก็มีนะครับหาสิบแรงกับโปรโมชั่นแรงคือกันเดี๋ยวจะถ่ายมาอีกคลิปหนึ่งเนาะเดี๋ยวอัปเดตเป็นคลิปๆไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมนะครับขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเขาติดตามเขามาหมื่นหมื่นหนึ่งพันกว่าแล้วนะครับหมื่นหนึ่งพันสองร้อยกว่าแล้วนะครับผมขอบคุณหลายๆครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ